ละจ้าสิบโตกันแอดยายแล่แอดรุ่งรุ่งงวดที่แล้วปังหกสองสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดยายแล่เนาะจ้ะสิบโตกันเนาะจ้ะต่อด้วยชุดสามโตแอดยายแล่ต่อด้วยแนวทางของแอดรุ่งรุ่งเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของคนใจรักเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอดยายแล่กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆแล้วจ้ะบ่ต้องกลับนั่นก็คือหกสองนะพี่น้องเด้อให้เขาหกสองล่างจ้ะ เฮาก็มาต่อกันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดยายแล่ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ สองโตสิบหางเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักสี่กับหลักหกเด้อพี่น้องเด้อเด่นสี่กับหกใครเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะสี่กับหกชุดสองโตที่ให้มากก็คือสามสี่ หกเก้า สี่แปด สามหก สองสี่ หกสี่ สี่หนึ่ง สี่เก้า สองเก้าและ เจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อสองโตสิบหางเนาะจ้ะ เด่นสี่กับหก ไปต่อกันที่ชุดสามโตกันต่อเลยจ้ะซึ่งก็ให้มา แปดหางเนาะจ้ะสามโตแปดหางแอดยายแล่เช่นเดียวกันเนาะจ้ะใบสมตำนาน ชุดสามโตงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่สี่กับหกเนาะจ้ะชุดสามโตก็ได้แก่ตัวเลขแปดสามสี่ สี่หกเก้า ห้าแปดสี่ สี่สามหก เจ็ดหกสี่ หกสี่หนึ่ง สองสี่เก้าและเก้าสองเก้าได้พี่น้องเด้อสามโตแปดหางแปดสามสี่ สี่หกเก้า ห้าแปดสี่ สี่สามหก เจ็ดหกสี่ หกสี่หนึ่ง สองสี่เก้าและ เก้าสองเก้าจ้า ใบสมในตำนานเนาะจ้ะหวยเงินเทวดาเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะแนวทางของแอดยายแลก็ให้เขาหกสองล่างเนาะจ้ะงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับจุดสามโตอาจสิหลายเนาะจ้ะบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดรุ่งรุ่งกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือหกสองเด้อพี่น้องเด้อให้เขาล่างหกสองเฮาก็มาต่อกันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะจุดสามโตก็ให้มาสามหางแล้วจ้ะสามโตสามหางนั่นก็คือแปดหกห้า สองห้าสามและสองแปดห้าจ้ะแปดหกห้า สองห้าสามและสองแปดห้าต่อด้วยจุดสองโตนะจ๊ะให้ไปที่หกห้า ห้าสาม แปดห้าและสองห้าเด้อพี่น้องเด้อหกห้า ห้าสาม แปดห้าและสองห้าแนวทางแอดรุ่งรุ่งเนาะจ้ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นตัวเลือกเอาไว้เป็นตัวเทียบตัวเลขกันเนาะจ้ะเฮาจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะพี่น้องแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วก็เก็บไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่ ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยของคนใจรักเนาะจ้ะแนวทางของคนใจรักงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้มาชุดสามโตให้มาที่หาหางเนาะพี่น้องสามโตหาหางนั่นก็คือเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่แปดและเจ็ดสี่เก้าจ้ะเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่แปดและเจ็ดสี่เก้าต่อด้วยจุดสองโตให้มาสองโตหาหางเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือสี่สอง สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์และสี่แปดจ้าสี่สอง สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์และสี่แปดแนวทางคนใจรักจ้า แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นแนวทางของแอดยายแลเนาะจ้าสิบโตกันสำหรับชุดสองโตเนาะจ้าให้เขา ให้เข้าสองตัวล่างนั่นก็คือหกสองเนาะจ้าแอดรุ่งรุ่งก็ให้เข้าสองตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้านั่นก็คือหกสองแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า